สวัสดี <laughs> หมูยอมาเพื่อน หมูยอมคมแหม ไปไหนเพื่อน หมูยอมคมอีกรอบนึง คือเราชาร์จไวมากอะ แล้วก็พุ่งไวอีกอะ โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับน้องหมูอเมนด้า The Pig นั่นเอง คือหลังจากที่ผมได้ลองผิดลองถูกมาก็หลาย add-on เลย ผมมองว่า add-on เซตคู่เนี่ย เป็น add-on ที่ไล่ล่า sur ได้มันที่สุดแล้วในความคิดส่วนตัวของผมนะ โดย add-on สีน้ำตาลก็จะเป็นสารัดออกรบที่จะทำให้เราย่อแล้วก็ลุกไวขึ้น 30% เนาะ ก็จะทำให้เราสามารถกดใช้ skill ได้ไวขึ้นนั่นแหละ แล้วก็สีเหลืองจะเป็นจาระบีโรงงาน ที่จะเพิ่มความเร็วในการชาร์จของ skill ขึ้น 50% เนาะ คือมันไวแบบไวมากๆ แถมจะลดเวลา cooldown หลังจากที่เราตีพลาดอีก 25% ก็จะทำให้ sur เขาวิ่งฉีกได้ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ คือถ้าเกิดเราเอาสองอันนี้มา combo กันน่ะสีน้ำตาลก็จะย่อไวสามารถทำให้เราใช้ skill ได้ไวขึ้น สีเหลืองก็จะทำให้เราชาร์จไวก็จะทำให้เราสามารถใช้ skill ได้ไวขึ้นไปอีกอ่ะคือปั่นจัดทำให้ sur สามารถตั้งตัวได้ยากขึ้นเนาะก็จะเอาเซตนี้มาไล่มันอย่างเดียวเลย แล้วก็ในส่วนของ perk ก็จะมีตามนี้นะฮะคือถ่วงกันล้วนๆเลย ก็จะมี double ตะขอแหนะที่ perk แรกจะเป็นของ Pinhead ที่เวลาเราแขวนคนที่ตะขอสีขาวอะเวลาเขาลงจาก hook มาเขาก็จะติดฮิวช้า ถ้าเกิดเขาฝืนฮิวจนเสร็จเขาก็จะโดนคำสาปให้ปั่นไฟหรือฮิวเพื่อนช้าลง 9% ก็ถือว่าเยอะเลยนะ perk ที่2ก็จะเป็นเสียงประสานของแม่อาทิตย์ที่เวลาเราแขวนคนที่ตะขอสีขาวเครื่องที่ปั่นได้มากสุดก็จะระเบิด แล้วก็เสียความหน้าไป 15% perk 3ก็จะเป็นกั้นเครื่อง2นาที perk สุดท้ายจะเป็นป๊อปเพนกับเด็บกระทืบเครื่องแรงเนาะโอเคก็ตามนั้นนะเดี๋ยวเราเข้าดูในเกมดีกว่า เดี๋ยวกูดู มาแล้วออก ด่านเกตเฮเว่นด้วยเนี่ยโอเค นายพอเล่นง่ายอยู่ไม่รู้นะตัวเราเป็นตัวเดินตีจ๋าๆเลยแค่ add-on ที่มันแบบ แค่ย่อไวพุ่งไวไม่ใช่ไวดิย่อไวแล้วก็ชาร์จพุ่งไวขึ้นก็น่าจะพอแก้ทางแบบผมไม่ได้อยู่ แต่ถ้าเกิด sur เขา sense ดีแบบ พอเห็นเขาย่อปุ๊บพอเห็นผมย่อปุ๊บเขาก็วิ่งฉี่เลยอย่างเงี้ยน่าจะยากอยู่ ไอ้รอบยาวอย่างงี้ไม่น่าได้เนี่ยเห็นคนนี้คนนึงฉีกแล้วปะเขาฉีก โอเค อย่างนั้นเขาก็ไม่ได้ฉีกไปโซนที่อะไรนะ มีเครื่องกั้นอ่ะ อ้าววันนี้คนจิวเลนไทย อะไรนี้ก็ได้มา วิ่งเข้าไม้ไหมไม่มีด้วย กดทีมคมมาก่อน เราไม่มีเครื่องอ่ะเราไม่ควรไล่นะเราแบบ เดี๋ยวเขาปั่นฟรีอ่ะเดี๋ยวจะชิบหายเอา หาเครื่องปั่นดีกว่า เช่นเครื่องหน้าเนี่ย โหเล่นโทเทมพร2อันเลยอ่ะ โคตรโหดเครื่องนี้เงียบกริบเลยไม่เจอใครทั้งนั้น ผมตีจิวแล้วปล่อยนี่น่าจะโดนฮิวแบบคมๆไปแหละสวัสดี คนนี้ตีเมอร์ปะไม่รู้อ่ะ คือที่ผมส่องมาเขาไม่ใช่คนไทยนะ ไม่รู้คนประเทศอะไรน่าจะมาเลปะ วิ่งโอ้โหเขาจุกเด็ก คนนี้จุกเป็นนะเนี่ย เรายังไม่ได้ใช้ add on ย่อเลยอะโอเคเราไม่ฝืนอะใครที่เรา ไล่ไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนเนาะเพราะเราแบบ ตัวเดินตีจ๋าๆเลยพอดีคุณจิว ไล่จิวต่อก็ได้มาใครเหมือนกันหมดอะตอนนี้ จะวนไม้ไหมเอ้ยเขาจะวนเข้าบ้านใหญ่ โอ้โหนี่ไงเสียงเริ่มฮอนแบบหึงเลย หลังจะต่างอยู่ เขาจะเข้าไม้เดี๋ยวเขาวนเลยเนี่ย โอเค ยังไม่ได้ใช้ add on หมูย่อเลย <laughs> add on หมูยอก็เดินตีคมมาก่อนแล้วกัน เหมือนเขาจะเล่นแต่ โทเทมพรกันอะแล้วไม่ได้ปั่นไฟกันเลย ไม่ใช่พูดเสร็จแล้วติดสองเครื่องนะไม่เอานะอย่างนั้น หวา นี่ไงนั้นปั่นสอง แล้วเราก็เอาป๊อปมากระทืบเครื่องนี้ นี่ไง ขนาดน่าปั่นได้เยอะมากอะไม่น่าไปทัน กระทืบนี้ก็ได้ โอเคแล้วก็ไล่คนนี้เลย วนไม้ปะหรือฉีก วนไม้ เรียบร้อยนะ ทางนี้เพื่อนวิ่งฉีกอะหวัดดีเพื่อนเราหายเหนื่อยเร็วมาก ไม่ได้อยู่ เอ้ยไม่ได้ว่ะคนนี้เซียน หลอกไม่ได้คนนี้ หลอกอีกรอบนึง โอเคไล่ละได้เตียน โดนทีมคมมาก่อนทีนึง ฉีกสวัสดีเพื่อน ฉีกที่ดีนะ ย่อใส่ได้ปะ <laughs> นี่ไม้ไม่พี่ไม้ชิบหายนะผมเนี่ยหมายถึงผมเนี่ยชิบหายสวัสดี โอ้โหไม่ทัน ตามมา <laughs> มี perk ตายยากกันไม่ทันแล้วไปฝั่งหนึ่งมันบอกกลับมา สวัสดีเพื่อนตายยากไปนะ ตายยากไปแล้ว ตายยากไปแล้ว โอเคใส่หัวทันปะ ตรงเนินมันจะใครปั่นไหมไม่รู้ว่าตอนนี้ไม่รู้สักอย่างเลยจิวน่าจะต้องเป็นตัวฟรีไปก่อนนะให้เขาแบบ วิ่งว่อนหาที่ถอดหัวไป น่าจะไปถอดหัวตรงนั้นนะตรงหลังบ้านใหญ่อะขอลองเดินไปคุมดูก่อนดูจะได้ไหม นี่ไงเป็นปั่นต่อเดี๋ยวอ๋อนี่เป็นรอยของบิว เนี่ยน่าจะถอดหัวตรงเนี้ย น่าจะออกไปแล้วถอดหัวไม่ได้ด้วย คิดว่าที่ต่อไปน่าจะเป็นเอาบ่ดิ เราเป็นหมูย่อนะ <laughs> ยังฝืนวนอยู่ปะ ฉีกแล้วกำลังไปช่วยเลย โทเทมพออยู่ในบ้านใหญ่อะผมไม่ได้ เข้าไปทำลายเลย จะวนแมสเปล่าอะถามจริง เราหมูย่อนะ ที่แต่ยากคมมา ทันปะ ทันปะ โอเคใส่หัวเนาะให้เขาเป็นตัวฟรีไล่ถอดหัวไป เอาจริงๆเวลาผมเล่นหมูอะ คือผมไม่ได้หวังให้เขาหัวระเบิดเลยแค่ ให้เขาแบบเป็นตัวฟรีไปก่อนอะ คือเขาจะได้แบบ ถ่วงกันไปได้นิดนึงเขาเข้าไปทำลายก่อนได้ไหมรู้สึก หมั่นไส้ที่ผายเลย จริงๆไม่อยากพังมากนะประตูเนี่ยคือมันเป็นการเปิดจุดให้เขาวิ่งจูได้อะใครมาช่วยเอ่ย เป็นจิว จิวใช่ไหมเนี่ยจิวแล้วเขาเห็นนะผมย่อมา โอเคไม่เป็นไร เห็นก็ให้เห็นไปเลย ใครมาช่วยไหมไม่มี ตรงนี้เหมือนจะไม่มีไม้แล้วปะ วอกกลับมา โอเคคนนี้เป็นสายเนียนอะ เขาย่อเก่งมากเลย วัดถีเพื่อน เราเก็บหัวไปให้เจคดีกว่า <laughs> เอาไปก่อนอะ ถ้าเกิดผมฝืนล่ากไปกลางแมปจะทันปะไม่ทันละน่าจะโดนบล็อกไม่เอากลัว นี่แบบเสียหลักมากเลยหมายเขาจะแฟมกันเอาเรื่องกันนะ ยังไงเขาเข้าบ้านใหญ่คนนึง นี่ยังได้ปั่น โอเคตอนนี้ได้ใช้ป๊อปรัวๆเลยอะมาเพื่อนผู้ใดอยู่ไหนคนนี้เป็นเจค เราพังประตูนั้นไปแล้วอะถ้าเกิดเจคเขาจะวิ่งฉีกนี่คือวิ่งง่ายเลยนะ มาเพื่อนแบบนี้ <laughs> เคยเห็นไหมออนหมูย่ออะ
Jadi gua.
Oke, gue sama nih, gue
หมูยอดิ เราจะเล่นคอนเซ็ปต์หมูยอมา คือออนนี่ปั่นจัดเลยผมว่านะคือมันย่อไวอะไวมากอะ อย่างนี้ไม่ได้ละน่าจะฝืนยาก ได้ปะ เอ้ยไม่ได้เขาวิ่งฉีกยาวอย่างนี้ไม่ได้ เขาเอาต่างคมมา เขาจะเข้าไม้ข้างใน จะได้ไหมน่าจะต้องล้มไม้นะผมว่า เฮ้ยล้มไม้คมว่ะ จะฉีกได้ไหม สวัสดี <laughs> คือเขาโดนขังอะเขาต้องโดดมาแล้วมีทางเลือก
Bismillah. Ya ampun, ketawain lagi gue.
Oh, man, gua kalah main games, cuk.
ใส่หัวให้เจ๊ก่อน เจ๊ยังไม่เคยใส่หัวเลย ให้เขาแบบ ไปทำ challenge เล่นถอดหัวไปนะนี่ไงตะขอหน้าตรงนี้ด้วยไหนผู้ใดปั่นอยู่ไหน ระเบิดมาบัม ก็นั้นระเบิดรัวๆเลยเขาปั่นทิ้งไปปะหรือว่าไงแน่ตรงเนินอะ เมื่อกี้เห็น คนนั่งนี่คนหนึ่งอะหวัดดีเดวิดคิง <laughs> เราหมูยอแล้วมาเราใส่หมูยอ เคยเห็นหมูยอเปล่า คือเราย่อไวมากแล้วก็ชาร์จไวมากอะโคตรจะปั่นจัด จะเข้าไม้ไหมเฮ้ยข้างหลังไม้อยู่ ไอ้ที่ลงไม้เลยใครก็วนกัน คือมันไม่มีทางเลือกแล้วนะต้องอยากเปไม้ไปเลย ข้างหลังเขาจะ โอ้โหน่าจะพังไม้ก่อนเนี่ยเป็นรอบยาวอะตามไม่ทัน หลอกไฟได้ไหม หลอกไฟไม่ได้เขาวิ่งฉีก ถ้าเกิดเขาวิ่งลากอย่างนี้เราจะได้ไหมแต่เขามีโทเทมพอหน่อยผมว่าเขาหนีไปฮิวได้ เอาว่ะคนนี้วิ่งฉีกไอ้เพื่อนคนนี้เล่นเป็นนะเนี่ย ไหนๆก็ไหนแล้วไล่คนนี้ก็ได้มา มันมาแล้วกัน เอาจริงติดเล่นอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยคือเราเป็นตัวเดินตีพลาดที่นึงนี่คือแบบเกมสวิงไปหาเซอร์เลยอะ เอาหลอกไฟ ได้แต่ยากเข้าไหมพอดี อ้าวดีวิ่งฉีกไม่ยอมฝืนวนด้วยนะ ได้เป็นหนึ่งในคนเซียนที่สุดละที่ผมเล่นมานะ หวัดดีเพื่อนโดนหลอกไฟไปกัน <laughs> ไม่รู้ฝั่งนี้มีตะขอไหนะไหม แต่ที่แขวนจิวเมื่อกี้คือไม่มีใช่ปะตะขอไหนะ เหมือนตอนนี้จะยังไม่มีใครกล้าติดเครื่องนะเพราะว่าเขากลัวหัวของเจ๊กมันติดเวลาขึ้นมาเพราะเขายังถอดหัวไม่ได้ที่เหมือนติดเล่นจริงๆนะเนี่ย เล่นจะเล่นพอเดียวเลย โดนหน้าต่างคมมา หมูยอมาอีกรอบนึง <laughs> คือแบบ <laughs> มันเร็วอะโคตรชอบเลย คือไล่ๆอย่างมันอะ มาเพื่อน ใครมันปั่นอยู่ตรงนี้โอ้จิว เครื่องก็เก้าแล้ววะเนี่ย โอ้ โห perk นี้ผมไม่ได้เจอมานานแล้วเนี่ย perk แบบกระทืบแล้วระเบิดอย่างเงี้ย มา คุณไหนอยู่ไหน คนนี้เป็นเจ๊กพัก หนึ่งเดียวคนเซียนที่สุดของเรา โอ้โหคนนี้วิ่งฉีกเป็น น่าจะเป็นเจ๊กอะที่เขา เซียนอะ ขอกระทืบก่อน โอเคเดี๋ยวนะที่พี่จะตายแล้วนะไม่มีใครไปช่วยอ่ะ ต้องมีอยู่แล้วเขาน่าจะนั่งฮิวกันเดี๋ยวนั้นหลุดฮุกเหรอหรือว่าไง ไม่ใช่เขาจะตายอยู่แล้วแล้วนั่นนี่ไงแลกเลือดป่ะหรือว่าไงไม่รู้อ่ะ หมูยอมาเพื่อน หมูยอมคมมา เพื่อนถ้าเกิดเขาแลกเลือดนี่คืออ๋อ perk ของสตีฟ ที่ว่าลงฮุกมาแล้วจะฮิวตัวเองโอ้โห perk นี้อย่างดีเลย ลมไม้คมมา พังไม้กัน ตอนนี้เหมือนเครื่องใกล้ติดโคตรหลายเครื่องเลยผมแบบติดเล่นกันไปน่าจะต้องเอาให้แบบสักคนหนึ่งให้ตายละ ไม่งั้นนี่เราชิบหายเอา ลมไม้คมไหม สวัสดีเพื่อนเมื่อกี้รอยเลือดผู้ไหนวะเนี่ยน่าจะเป็น เฮ้ยไม่โดดด้วยคนนี้ค่อนข้างเซียน หลอกมา ยาขยับ ไม่เขาวิ่งฉีก <laughs> มาเป็นเกมเริ่มจะวิ่งแล้วนะโอเคไล่จิวดีกว่าจิวเจ็บอยู่ฮะ ตอนนี้ก็มันๆไป ตอนนี้เหมือนทุกคนน่าจะใกล้ตายหมดแล้วในความรู้สึกผมอะไล่ใครก็น่าจะตายหมดอะ มาเพื่อนหมูยอมาตรงนี้ไม่มีไม้ <laughs> เขามอบแล้ว เดี๋ยวนี่ใครเนี่ย ทันนะอย่างนี้ หมาเพื่อน มันทันนะอย่างนี้รู้จักหมูยอเปล่า ไอ้ดอที่โคตรมันจริงอะ ยออะไรเพลินอย่างเดียว โอ้โหจะส่องไฟให้ได้เว้ยดีนะว่าหน้ามุดกำแพงไม่งั้นโดนส่องคมไปละ เขาจะฮิว มันมีโอ้โหฮิวโคตรไวอะ คือพลังอยู่ด้วยพอนะเห็นไหมคือนั่งฮิวอยู่ข้างๆผมอะแป๊บๆคือเรียบร้อยละ ไวไวจัด เฮ้ยโดดปลายมีดไปก่อน มาเล็กอีกแล้วเหรอ ดักมาเจ๊ เฮ้ยบ้านเล็กไม้อยู่นึกว่าเสียไปแล้วน่ะ ไม่ยอมล้มด้วยนะประเด็น คุณนี่ตายยากอยู่ หลอกมา หลอกไม่ได้ คนที่โคม มูหลอกกลับมา สวัสดีเพื่อน วอลรอบนึง แล้วหลอกอีกลับมา เขาตัดหรือไม่ ฮีไม่ทันทันนี่โคตรเท่อะ ฮะ เฮ้ยน่าจะดักไม้นะเมื่อกี้ ไม่รู้ด้วยเขาจะโดนหน้าต่างเพราะมันยังไม่กั้นอ่ะ โอเคเพื่อนตอนนี้ก็3คนกับ2ครึ่งครึ่ง โอ้โหเจ๊กไล่คนปั่นดีกว่า ไม่มีไม้แล้วเพื่อนหมูยอยแล้วกันไหนๆก็ไม่มีไม้ละ หมูยอยแล้วกัน คืนนี้ใกล้ติดแล้ว โอเคแต่ข้างในไม้อยู่ ทำเป็นหลอกก่อนจะเปย์ไม้ไหม คนนี้ให้ดูเหมือนไม่ค่อยวนเลยนะ มาเพื่อน โดดไหมไม่ยอมโดดด้วย แล้วยังเข้าไม้ปะ โดดปลายมีดอยู่แหละ
Ya, dia ke gua juga boleh.
Bawa pakai paling. Dia kalau banget.
Wow.
Dia pasti nge-ambush gak sih? Enggak deh,
Masih.
banget sih dia.
Sini, sini.
I'm healing. I'm healing. Gue healing. Gila dia ambush terus ya anjir, apa?
Nyampe itu.
แต่นี่เป็นหมูที่โคตรมันมากอะ คือแบบหมูยอรัวๆระเบิดมา <laughs> ไม่ทันละ พลังแห่งโดเรมพอนะฮิวกันแบบแป๊บๆคือเสร็จแล้ว2คน โคตรโหดโอเคเฮ้ยเจ๊ก็ไม่ตายเนี่ยเพิ่งเฟส2เอง ตอนนี้เหมือนน่าจะใกล้ตายหมดทุกคนละในความคิดจริงๆนะนี่ไงรอยกำลังจะเข้าบ้านเล็ก ถ้าไปแตะเครื่องเราใช้ป๊อปกระทืบต่อนะฮะ ให้เครื่องดับไปเลย นี่ไงเป็นผู้ใดเนี่ย หลอกมา คนนี้หลอกไม่ได้คนนี้เขาเซียนเขาเชิงหนา คือเขามองหลังตลอดอะคนเนี้ย ไม่ไม้นะโซนอะ เป็นไหนที่ดี ตรงนี้หมูยอไปไม่น่าจะถึงอะ เฮ้ยหลอกโดดด้วยคนนี้ แต่หลอกทิศนี้นี่คือไม่ได้ผลอะ หมาเพื่อนตายยากผมอะ หมูยอเพื่อน <laughs> 7.2 ไม่ได้ สวัสดีคนนี้ตายแล้วฮะ หมาตายแล้วมา2 คนกับ2 เครื่อง ปั่นอยู่ไหนอีกนี่ไงเจอเจ๊ก เจ๊กมีอะไรเรืองแสงด้วยวะเนี่ย เครื่องรางเหรอเครื่องรางยังสวยเลย ข้างในมีไม้แล้วตัวเองพังไปแล้วไม่ใช่ดิตัวเองล้มไปแล้วจำได้เปล่า แต่ข้างในมีนั้นอยู่ หน้าต่างไหมหรือไปไหน ทันปะเอ้ยทันผมน่าจะดักก่อน มาเพื่อนเราได้ติดเล่นแล้วตอนนี้มาหมูยอมา หมูยอมคุมมา <laughs> มันถึงได้ยังไงก่อน มาเพื่อนสนุกจัดข้างในไม้อยู่จะวนไหม ไม่วนด้วยเจอบิน สวัสดีบิน หมาหมูยอรัวๆตอนนี้ พับไม้ไหมไม่ยอมพับด้วย เอาหวาวิ่งฉีกวิ่งฉีกไปไหน เดี๋ยว โอ้โหนี่ขนาดว่าติดบั๊กกันเนี่ยยังจะโดนอีกเหรอ ที่เหลือก็หาเจ๊กเดียวอะเมื่อกี้เจ๊กวิ่งตรงเนี้ย มันนั่งฮิวอยู่สวัสดีหมูยอมา หมูยอมาคมมาตอนนี้ ตายยากเฮ้ยน่าจะพุ่งต่อนะเมื่อกี้ ไปไหนเพื่อน หมูยอคมอีกรอบนึง คือเราชาร์จไวมากอะ แล้วก็พุ่งไวอีกอะ
Gua kira dia mau lewat kanan loh.
Wah.
Wah, GG.
ไม่ได้พุ่งไวดิคือมันแค่ชาร์จเร็วเนี่ยก็เกินพอแล้ว โอเคเกมจบมานะ ค่อนข้างสนุกแหละแขวนมาเดี๋ยวลืมคิดไปเลยว่าบิวมีลูกเองปะเนี่ย เมื่อกี้บิวล้ม ในซอกรถนี้ใช่ปะ สวัสดีบิวไม่มีลูกเอง ค่อนข้างสวยเลย โคตรมันอะนุกกระจัด โอเค เกมแบบไม่รู้ยืดเยื้อไหมถ้าเกิด เกมนี้มันยาวไปก็อาจจะเป็นคลิปเดียวนะ <laughs> ก็ขอโทษด้วยแล้วกันคือผมติดเล่นมากอะหลุมอยู่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมจะหลุมพอดีเลย แต่ไม่ตันนะผมคิดว่านะคือผมใช้ skill พุ่งตีรัวตันปะไม่รู้อะ ไม่ได้เก็บอั่งเปาเลยนะเฮ้ย36,000เยอะอยู่นะ <laughs> โอเคก็ จีแล้วกัน